โอเคลมเริ่มมาอีกแล้ว ตอนนี้ก็ห้าโมงได้แล้ว บรรยากาศกำลังดีเลยครับ ผมซื้อต้นไม้มาอีกหนึ่งต้น ต้นนี้เป็น หน้ากากฟาโรห์นะครับ กลุ่มไม้ด่างแหละ แต่เขาไม่ใช่ไม้ด่างนะ หน้ากากฟาโรห์เขาเป็นเอกลักษณ์ของเขา ไม่ใช่ไม้ด่าง แต่ว่าเขาก็อยู่ในกลุ่มไม้ด่างนี่แหละ ที่คนกลุ่มไม้ด่างเขาเล่นกัน แต่ก่อนราคามันแรง ตอนนี้ราคามันลงค่อนข้างเยอะ ลงในแบบ ในราคาที่เรารับได้อะไม่รู้มันจะลงไปเยอะกว่านี้ไหม แต่ก็คงมันสวยอ่ะ มันมีความเป็นเอกลักษณ์หน้ากากฟาโรห์เนี่ย ใกล้ปีใหม่แล้ว ลมมาอีกแล้ว แพ็กเกจของเขานะครับนี่ ต้นนี้ไม่แรงนะครับ พันกว่าบาทเท่านั้นเอง ตอนเนี้ย ตอนนี้วันนี้วันนี้วันที่ยี่สิบห้าธันวานะ วันคริสต์มาสพอดีเลย ราคาตอนนี้อยู่ที่พันกว่าบาท ไม่แรงพันกว่าบาท ประมาณพันสามถึงสองพันหรือสองพันนิดๆอะไรประมาณนี้ แล้วแต่จำนวนใบขนาดความสูงขนาดต้นอะไรประมาณนี้ ดูเขาห่อมาอย่างดีนะ แพ็กเกจของเขานี่ตะกร้าสองใบเล็กๆน่ารักเลย ชมพูกับสีเขียว เฮ้ยผมผมชอบสีเขียวเลยนะ เขียวเนี่ย ดูเขาแพ็กเกจมาอย่างดี น่ารักเชียว ตะกร้าสองใบแวบ บริการขนส่งไปรษณีย์ไทยนะครับ อ๋อเขาล็อกจากด้านใต้ กระถางมันก็ไม่ได้น้ำหนักก็โอเคอยู่เขาล็อกจากด้านใต้ ใต้เนี่ยนะ ก้นของตะกร้าเนี่ยเขาล็อกมาอย่างนี้ นี่นี่ใบมีสามใบนะ สองใบใหญ่กับสามกับหนึ่งใบเล็กๆ แต่เราต้องแกะออกมาก่อน ล็อกยังไงเนี่ย ล็อกดีมากเลย <laughs> แกะไม่ได้อะใช้ฟางยึดข้างล่าง ผมก็ดูดูไปอยู่นะ แต่ คือยังไม่ได้ ยังไม่เคยแพ็คเองหรอก ดูดูของคนที่เขา ผมซื้อต้นไม้แล้วผมก็ดูเวเวลาเขาแพ็คไหมเขาแพ็คไปยังไงยังไง เผื่อตัวเองจะแพ็คบ้างแต่ดูดูไปก็ยังไม่ได้แพ็คง่ายอะช่วงนี้ เอฟอย่างเดียวเลย ซื้ออย่างเดียวต้นไม้ ซื้อเข้าอย่างเดียวเลยอุ้ย โอ้ ลมแรงมากต้องรีบแล้วรีบแล้วโอ้โห โอ้โหพัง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  โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนสถานที่อะ เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม ลมแรงมากเลยแกะดีๆก็คงจะยากแล้วตอนนี้ลมแรงมากลมมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย โอเคดูหน้ากากฟาโรห์เนี่ย โอเคโอ้เขาวิธีการแพ็ควิธีการเก็บดินของเขาดีมากเลยเขาขายเป็นประจำอยู่แล้วไงแม่ค้าคนนี้ก็เป็นเพื่อนในเฟซผมนี่แหละผมแอดไว้นานแล้วที่จริงผมตั้งใจว่าจะซื้อนานแล้วแต่ว่าผมก็มองมองอยู่เพราะราคามันก็ลงทุกวันทุกวัน ผมก็กะว่าให้มันลงในระดับที่ผมรับได้ก่อนไหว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 หลบหลบล้มเนี่ยนะครับมีสองใบใหญ่ก็ก็ไม่ใหญ่มากหรอกนี่แหละประมาณสามนิ้วมือผมนี่เองโอ้ใบเสียนิดนึงนะเนี่ยมีแผลด้วยเนี่ยแต่ใบนี้ชัดอ่ะเฮ้ยใบนี้ชัด เฮ้ยใบนี้กระดูกชัดก้างชัดมาเลยทุกคนคงจะรู้จักหน้ากากฟาโรห์กันอยู่แล้วมั้งคงไม่ต้องหารูปภาพมาให้ดูหน้ากากฟาโรห์เป็นพืชที่ก็ชอบน้ำระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวัสดุปลูกเขาก็น่าจะมาตรฐานไม่มีอะไรมากมายหรอกเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาคนที่ผมสั่งซื้อหน้ากากฟาโรห์ต้นนี้ดีกว่าผมซื้อมาราคาไม่แรงนะครับพันกว่าบาทเท่านั้นเองนี่แม่ค้าคนนี้นี่ชื่อเมย์ไม่ต้องถาม เออใช่ชื่อเมย์ก็เขาบอกอยู่แล้วชื่อเมย์ก็ยังไม่ต้องไปถามเขานะว่าเขาชื่ออะไรถามแต่ต้นไม้ก็พอนี่ครับ แม่ค้าคนนี้ครับชื่อเมย์ไม่ต้องถามเนี่ยเขาบอกแล้วว่าเขาชื่อเมย์ไม่ต้องถามชื่อเขานะผมไม่มีใครถามผมก็ไม่ถามผมถามแต่ต้นไม้ <laughs> เออโอเคเขาอยู่นครสวรรค์นะครับเนี่ยผม add เพื่อนเขาไปนานแล้วแหละผมก็ดูเขามีฟาโรห์เขาฝากขายฟาโรห์เป็นอาชีพเลยเนี่ยต้นไม้หลักๆของเขาเลยผมก็ add ไปแล้วผมก็ดูเขาไลฟ์ขายอยู่เป็นประจำทุกวันทุกวันเนี่ยเขาก็ส่งขายเป็นประจำของเขานะครับนี่หน้าตาแม่ค้า ที่จริงเขามีบัตรกลุ่มไม้ด่างด้วยนะกลุ่มไม้ด่างกลุ่มบอนสีอะไรเขามีบัตรด้วยนะเพียงแต่ว่าผม add เพื่อนไปนานแล้วเรามีความสนิทสนมกันระดับหนึ่งในกลุ่มเพื่อนที่อยู่ใน Facebook ในกลุ่มต้นไม้ด่างเราก็ไปเม้นเราก็ไปดูเขาไลฟ์ขายนู่นนี่นั่นเป็นประจำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความเชื่อใจมันมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วไม่ต้องไปขออันนี้อันนี้คือเราเชื่อใจกันอยู่แล้วแล้วเขาวิดีโอคอลมาให้ดูด้วยมั้งคือเขาอาจจะกลัวว่าผมไม่เชื่อหรือเปล่าไม่รู้แต่เขาก็วิดีโอคอลมาเลยนะเขาไลฟ์แล้วผมถามว่ามีหน้ากากฟาโรห์หลักพันไหมหลักพันนิดๆพันอะไรพันสองพันเนี่ยเขาบอกว่ามีมีเอาให้ดูในไลฟ์แหละเขาบอกราคามาผมก็โอเครับรับคนแรกเลย <laughs> วันนั้นแล้วไลฟ์เสร็จเขาก็โทรมาวิดีโอคอลมาให้ผมดูว่าเนี่ยต้นนี้นะโอเคแล้วพอแล้วก็ส่งโอนเงินโอนสลิปอะไรกันเรียบร้อยเขาก็แพ็คแล้วก็ส่งมาให้ผมที่จริงมันวันนี้วันเสาร์นะมันแต่ ไม่มีใครโทรบอกไงเพราะมันไม่มีเก็บปลายทางไงไปรษณีย์ไทยเนี่ยไม่ดีอยู่อย่างนะถ้าไม่มีเก็บปลายทางเนี่ยเขาจะไม่โทรแจ้งเขาเคยมาส่งที่ไหนเขาก็จะส่งที่นั่นแหละข้อเสียนิดนึงแต่ว่าบางคนเขาก็โทรแจ้งแหละแต่ส่วนใหญ่ถ้าเขาเคยมาส่งที่ไหนเขาก็จะไม่ไม่โทรแจ้งเพราะเพราะพวกต้นไม้พวกอะไรสิ่งมีชีวิตเรารู้กันอยู่แล้วเราต้องติดตามอยู่แล้วเราต้องติดตามสถานะพัสดุของเราเองอยู่แล้วแต่ผมเพิ่งไปรับมาวันเช้าวันเสาร์เขาน่าจะมาถึงตั้งแต่วันศุกร์เย็นๆแต่ผมไม่ไม่ว่างไงแล้วไม่ได้ติดตามสถานะด้วยผมก็เพิ่งไปรับมามันก็เฉาๆนิดนึงแหละใบก็เสียหายนิดนึงแต่ไม่เป็นไรหรอกมันแข็งแรงหน้ากากฟาโรห์ไม่เหมือนบอนสีบอนสีเนี่ยถ้าใบเสียหายอย่างนี้ใบนั้นก็อาจจะทิ้งไปเลยใช้เวลาไม่นานก็คงจะทิ้งใบไปเลยใครที่สนใจอยากจะไปเอฟต้นไม้ของเขานะครับ Facebook เขาก็เนี่ยตามนี้เลยชื่อเมย์ไม่ต้องไปถามเขานะเขาชื่อเมย์ไม่ต้องไปถามเขาอีกว่าเขาชื่ออะไรถามแค่ต้นไม้ก็พอ <laughs> โอเค นี่ครับเชื่อใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วคนนี้โอเค นี่เขาขายต้นมงต้นไม้จริงๆจังๆเขาขายฟาโล เนี่ยหน้ากากฟาโรห์เขามีเยอะมากโอเคประมาณนี้แหละก่อนจากกันไปก็ถ้ามีประโยชน์ก็หรือว่ามีอะไรก็ซักถามพูดคุยกันได้นะครับแลกเปลี่ยนพูดคุยกันใต้คอมเมนต์มีอะไรผมก็จะตอบก็มีอะไรก็พูดคุยกันนะครับแลกเปลี่ยนความรู้ไม่ต้องดราม่าไม่ต้องอะไรกันเยอะแยะก็ถ้าใครเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คนละหนึ่งนะครับเพื่ออาจจะไม่เป็นกำลังใจก็ได้อาจจะแบบกดๆไปงั้นแหละไม่ต้องกดกระดิ่งไว้ก็ได้กดกดเพิ่มเพื่อนกดติดตามกดทิ้งทิ้งไว้งั้นแหละแล้วก็ไม่ต้องกดแจ้งเตือนก็ได้พอให้แบบคนทำรีวิวดีใจนิดนึงอะไรแบบนี้ครับไม่ต้องใส่ใจ แบบกดให้นิดนึงแค่ผ่านผ่านมาดูมันพูดอะไรวะไม่รู้เรื่องเอากดให้มันหน่อยเอออย่างเงี้ยพอเป็นกำลังใจ <laughs> นิดนิดโอเค โอเคและนี่ก็คือหน้ากากฟาโรห์ของผมนะต้นแรกเออสวยเปล่าไม่รู้วันนี้ลมแรงมากโอเคไปแล้วสวัสดีครับ